ช่วยแม่ล้างจาน ช่วยแม่ล้างจาน เดี๋ยวแม่ช่วยลูกัสช่วยล้าง
Dat is nog eentje. Nou maar.
เอา
Bedankt.
จะมาช่วยด้วยอีกคนนึง
Nee.
โอเคน้ำยาอันนี้คือแบบไม่ต้องล้าง ออก
En dan
ไม่ต้องล้างออกแบบว่า ออกหมดก็ได้นะเพราะว่าฝรั่งเขาล้างกันแบบนี้นะคะ คนที่นี่เขาล้างกันแบบนี้ใส่น้ำยานิดเดียวลงไปในน้ำอุ่นนะคะ เพราะว่าเราล้างเศษอาหารออกเรียบร้อยแล้ว
Hier. <laughs> Lisa, niet doen. Lisa, doe maar dit. Lekker warm.
ลิซ่าก็ช่วยเหรอลูก ลิซ่าเอาแขนขึ้นเสื้อขึ้นเออลิซ่าเอาแขนเสื้อขึ้น
Hier.
เดี๋ยวนะ โอเค
Zo. En dan die nog zo. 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 Zo.
โอเคอันนี้คือมันไม่ออกอะนะ โอเค จะเสร็จแล้วพี่ลูกกันเหลืออีกแค่ไม่กี่ใบเอง
Klaar.
เอาปิดน้ำเอาดุนเอาดุนเถอะ
Klaar. Hier.
เอาไปเอาใส่ตรงที่คว่ำจานนู่น เออเอาไว้งั้นแล้วเดี๋ยวแม่เช็ด Vind je leuk? Wil je iedere dag doen? ฮะ
Ja.
ทำทุกวันนะลูกนะ ทำวันละนิดละหน่อย ให้ช่วยทำโอเค โอเค เก่งมาก เดี๋ยวแม่จัดการเองทีนี้ เดี๋ยวแม่จะเป็นคนเช็ดจานเองนะ เอาให้น้องช่วยด้วยลูก ให้น้องทำด้วย เดี๋ยวน้องก็อยากทำเหมือนกันนะ
Hier.
อลิซาลิซาเก็บลูก
Hier. Nee. Okay.
No, this opening here.
โอเค goed zo ลิซาลิซาเบธ please อ่ะ อันนี้อยู่ตรงไหนลิซ่า
Here, Mama.
อย่าใส่ให้ถูกนะ ใส่ให้ถูกนะเด็กๆ
No, this not.
แขนเสื้อนัด แขนเสื้อเปียกกันสิ ไปโดนน้ำ อย่า goed zo เก่งมากทั้งสองคนเลย
En nu?
หมดแล้วลูก